ทำแล้วไม่ได้เงิน หก รูปแบบวิดีโอที่ Facebook ไม่ปลื้มครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด พี่น้องหลายคนครับที่หารายได้จาก Facebook วิดีโอนะครับนะก็มาสอบถามผมว่าจารย์ทำไมทำคลิปบางคลิปลงไปแล้วเนี่ยหาเงินไม่ได้ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงทำแล้วไม่ได้เงิน หก รูปแบบ Facebook นะครับที่เขาไม่ปลื้มมีรูปแบบไหนบ้างครับนะก่อนอื่นเลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดในวันนี้นะครับ ก็มาจากเว็บไซต์ของ Facebook นั่นเองนะครับนะอันนี้นะครับถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะผิดกฎนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับผมนะรายละเอียดแบบลึกๆก็เข้าไปดูได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมอ้าวพร้อมหรือยังครับไปดูกันได้เลยครับรูปแบบแรกนะครับก็คือวิดีโอแบบคงที่นะเขาอธิบายว่าภาพนิ่งหนึ่งภาพแทบไม่เคลื่อนไหวก็ประมาณว่าเรานะครับมีภาพนิ่งคาเอาไว้หนึ่งภาพเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะมีเสียงเราเนี่ยพูดลงไปนะหรือว่าเนี่ยอาจจะมีเพลงประกอบลงไปครับผมนะยกตัวอย่างเช่นแนวนี้นะครับอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้นะอันนี้ Facebook ไม่ได้บอกตรงๆนะครับผมคิดว่าแนวนี้ครับเช่นมีภาพนิ่งหนึ่งภาพที่เป็นหน้าปกแล้วเราก็อ่านนิยายหรือสรุปหนังสือลงไปอันนี้นะครับน่าจะตรงกับคอนเซปต์ที่เขาไม่ปลื้มแบบที่สองครับเป็นแบบที่หลายท่านเนี่ยชอบมาสอบถามผมว่าอาจารย์ทำได้ไหมก็คือไปเอาเสียงพระสวดพระเทศมาแล้วก็มีรูปหน้าปกรูปหนึ่งที่เป็นรูปพระแล้วก็ใช้เสียงของท่านนั่นแหละครับทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็น่าจะตรงกับที่สิ่งที่ Facebook ไม่ปลื้มนะครับแบบที่สามครับน่าจะเป็นประมาณพอดแคสต์นะครับผมพอดแคสต์ก็คือเป็นรูปรูปหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละนะแล้วก็มีเราเนี่ยเล่าเรื่องราวอธิบายเนื้อหาต่างๆลงไปครับผมต้องบอกก่อนนะครับสามข้อนี้นะครับ Facebook ไม่ได้เขียนบอกไว้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะตรงกับสิ่งที่เขาบอกครับก็คือภาพนิ่งหนึ่งภาพแทบไม่เคลื่อนไหวนะอันนี้คือวิดีโอรูปแบบแรกนะครับวิดีโอรูปแบบที่สองนะครับก็คือสไลด์โชว์รูปภาพครับเขาอธิบายว่าแสดงภาพนิ่งเป็นหลักเล่นต่อเนื่องก็คือเราเอาภาพนิ่งนะครับผมหลายๆมุมแล้วก็เอามารวมกันด้วยแอปตัดต่อหรือโปรแกรมตัดต่อแล้วอาจจะมีเสียงพงเสียงเพลงใส่เข้าไปอาจจะมีเสียงภาคใส่เข้าไปอันนี้นะครับ Facebook บอกไว้ว่าเขาไม่ปลื้มนะครับผมนะสไลด์โชว์รูปภาพในรูปแบบที่สองครับผมยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราไปเที่ยวครับเราก็เอารูปที่เราไปเที่ยวนั่นแหละเอามายำยำรวมกันแล้วก็ใส่เพลงลงไปนี่คือสไลด์โชว์รูปภาพ หรือว่าจะเป็นประมาณแนวเล่าเรื่องครับผมนะเล่าเรื่องก็คือไปเอาเรื่องราวต่างๆจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็หารูปภาพประกอบจาก Google นะหรือว่าแบบที่สามก็คือแนวจัดอันดับไปหาข้อมูลจากวิกิพีเดียมาว่า สิบ อันดับน้ำตกสวย สิบ อันดับสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ไปหารูปจาก Google มา แล้วก็มาทำเป็นสไลด์โชว์ทั้งสามนี้นะครับผม อันนี้ Facebook ไม่ได้บอกตรงๆ แต่ผมคิดว่าน่าจะตรงกับกับคอนเซปต์ที่ Facebook บอกมานะครับผม โอเคไหมครับ อันนี้คือรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สามนะครับก็คือวิดีโอแบบวนซ้ำครับ วนซ้ำหมายความว่าแสดงส่วนเดิมซ้ำหลายครั้งก็คือคลิปเราครับมีช็อตนี้ช็อตหนึ่งแล้วก็ช็อตนี้ช็อตหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราเอาช็อตเดิมนั่นแหละ เอามารวมกันลงไปในคลิปอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าเอาช็อตเดิมๆนะครับมาใส่รวมไปรวมมาเพื่อที่จะให้คลิปมันยาวขึ้น แล้วหวังว่าจะหาเงินจาก Facebook ได้ อันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ แบบวนซ้ำ ต่อมาครับแบบที่สี่คือการตัดต่อข้อความ อันนี้นะครับอาจจะตีความเข้าใจยากนิดนึงนะครับ Facebook เขาบอกว่าภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหว โดยมีข้อความซ้อนทับครับผมยกตัวอย่างเช่นเรามีภาพนิ่งภาพหนึ่ง นะหรือเป็นภาพคลิปวิดีโอเนี่ยครับแล้วก็มีตัวหนังสือใส่ลงไปสวัสดีชาวโลกนะโดยที่เราเนี่ยครับอาจจะมีการเปลี่ยนภาพนิ่งน้อยหรืออาจจะไม่เปลี่ยนเลยหรืออาจจะมีคลิปเอ่อมาเปลี่ยนบ้างหรือไม่เปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Facebook ไม่ปลื้มครับผมนะอันนี้ก็ตีความยากนิดนึงนะครับผมคำว่าภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวโดยมีข้อความซ้อนทับครับผมนะต่อมาครับอันที่ห้าก็คือคลิปไหนเนี่ยที่ทำเป็นโพลสอบถามคนดูเช่นผมทำคลิปสอบถามว่าอ้าวพี่น้องครับผมอยากจะสอบถามว่าท่านเนี่ยชอบกินทุเรียน พันธุ์ไหนมากกว่ากันครับมีทั้งหมอนทองชะนี หลงลับแล นะครับอันเนี้ยคลิปประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าโพลหรือการสอบถามคนดูนะครับผม อันนี้ก็ Facebook ก็จะไม่ปลื้มนะครับผมโพลภาพนิ่ง นะ ต่อมาครับ อันที่หกหรืออันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็คือ ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยครับมีการใส่โฆษณาแบบฝังลงไปคือมีโฆษณาอยู่ในวิดีโอนะเช่นผมให้ป้าดวนเนี่ยมาแสดงในคลิปเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ฝังโฆษณาตัวเองลงไป นะหรืออาจจะเป็นโฆษณาของใครก็ได้ลงไปเสร็จแล้วก็มีป้าดวนแสดงต่อแบบนี้นะครับ Facebook ก็จะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคไหมครับอันนี้คือหกรูปแบบครับผมเดี๋ยวผมขอสรุปภาพรวมแบบชัดๆเลยก็คือว่า วิดีโอไหนนะครับที่เราเนี่ย ใช้รูปภาพนะหรือคลิปวิดีโอเนี่ยเอามาประกอบรวมกันนะโดยอาจจะมีเสียงเพลงหรือมีเสียงเราพากย์เล็กๆน้อยๆเนี่ยลงไปอันนี้นะครับ Facebook ไม่ปลื้มถ้ารูปแบบไหนที่แบบว่าจะผ่านชัวร์ๆเลยก็คือรูปแบบที่เราเนี่ยถ่ายทำคลิปขึ้นมาใหม่เลยนะมีการเล่าเรื่องมีการถ่ายเห็นหน้าเรามีการพูดจา มีการถ่ายมุมโน้นมุมนี้ มีการตัดต่อ มีการใส่เอฟเฟกต์มีการใส่ sound effect ลูกเล่นเพิ่มเติมลงไป อันนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาครับนะแต่ต้องอีกนิดนึงนะก็คือเนื้อหามันต้องห้ามผิดกฎด้วยนะครับผมนะจากคลิปที่แล้วที่ผมได้บอกไปนะเรื่องเนื้อหาห้ามผิดกฎอย่างไรโอเคนะครับนะเนื้อหาประมาณว่าเอารูปภาพมาสไลด์โชว์นะไปหารูปฟรีมา มารวมกันเป็นวิดีโอนะครับหรือเอาทำเป็นโพลทำอะไรอย่างนี้ อย่างที่ผมเล่าไปก็มีความเสี่ยงสูงก็อย่าไปทำกันนะครับผม นะอันนี้ครับ Facebook นะครับก็มีช่องทางหารายได้นะครับที่เขาเรียกว่า Facebook Ads Break นะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเล่ามาแล้ว สองสาม คลิป นะเดี๋ยวก็จะมีเล่าต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ทำคลิปแล้วเนี่ยก็ลองเอาลงในทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook ด้วย เราจะได้หาเงินจากทั้งสองทางเลยนะครับผมนะแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับที่ อยากจะเริ่มต้นทำช่อง YouTube นะครับก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้ฟรีจากในช่องของผมเลย ผมมีคลิปสอนไว้เต็มหมดเลยนะแต่ถ้าพี่น้องท่านไหนบอกว่าอาจารย์ผมอยากจะเริ่มต้นทำแบบจริงจังแล้วล่ะนะแบบจริงจังตั้งใจจริงๆ ผมก็มีกลุ่มสมาชิกอยู่นะครับผมนะก็พี่น้องสามารถไปสมัครกันได้นะครับนะกลุ่มสมาชิกก็จะมีการไลฟ์สด แล้วก็จะมีการตอบคำถามที่พี่น้องทุกท่านเนี่ยได้สอบถามมาตอบคำถามกันทุกคนเลย แล้วก็แนะแนวทางวิเคราะห์ช่องให้ด้วยครับผมก็ดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด